วันนี้ผมจะมาแกะกล่องทีวีรุ่นใหม่นะครับเป็นของแบรนด์ Hisense เป็นซีรีส์ล่าสุดของปี 2024 เลยนะครับ หน้าจอแบบ QLED เป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า E7N Series ครับ มีตั้งแต่ 43 นิ้ว 50 นิ้ว 55 นิ้ว ไปจนถึง 80 กว่านิ้ว เปิดขึ้นมาสิ่งแรกที่เห็นก็จะเป็นขาตั้งนะครับ ขาตั้งรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นแบบตรง ตัวนี้เป็นพาเนลหน้าจอเลย เนี่ย แวะ แกะของใหม่กันเลย โหงานดีอยู่นะ ลอกฟิล์มออกครับ จำเป็นต้องลอกฟิล์มออกก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเกิดความร้อนขึ้นมาเดี๋ยวฟิล์มจะเสื่อมสภาพแล้วก็มันจะไปติดตัวหน้าจอ panel นะครับ ลอกฟิล์มออกเลยครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด Voice Command ของ Google นะครับ เปิดไว้เราแค่พูดคำว่า Hey Google นะครับหรือว่า Hello Google เนี่ยมันก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ จะถามเราว่าต้องการอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราคุยตอบโต้กับตัว Google ตรงนี้ครับเปิดปิด ปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่นี้ครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด Voice Command ของ Google ขอบจอของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เลเซอร์โลโก้นะครับ Hisense แล้วก็วัสดุตัวนี้จะเป็น metal เลยนะครับเป็นเหล็กเลย ตัวนี้จะเป็นขอบของเขานะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆตัวนี้เหมือนจะเป็นเหล็กเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขอบจอ ขอบจอก็จะมีนิดเดียวเองนะ ครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ สวยมาก ขาทีวีค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยนะครับเป็นแบบขาตั้งตรงครับ ด้านหลังก็ติดตั้ง VESA mount ได้ โหความบางเลยครับ บางมากๆเลยครับ แต่จะบางสู้พวก panel ที่เป็น OLED ไม่ได้ครับตัวนี้จะเป็น QLED นะ ดูที่ด้านหลังต่อนะครับ ด้านล่างก็จะให้ลำโพงค่อนข้างโอเคเลยนะครับมี เวทีเสียงให้ด้วย USB 2 ตำแหน่ง 2 จุด HDMI รองรับ 4K 60 frame rate แล้วก็ Headphone นะครับเป็นแจ็ค 3.5 ด้วย แล้วก็ HDMI 2 4K 60 เฟรม HDMI eARC ตัวนี้จะเป็นขั้น จะเป็นพวกรองรับ ทั้งส่งไปส่งกลับนะครับ eARC ก็จะเป็นพวก 2.1 นะครับ HDMI 2.1 ตัวนี้ที่เหลือก็จะเป็น 2.0 นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องทีวีใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็น Digital Audio Output นะครับก็ไว้เสียบตัวลำโพงนะครับ ไว้เสียบตัวพวก soundbar พวกนี้ครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสายแลนนะครับ หลังแบบตรงๆกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ครับ รูสำหรับเสียบ VESA mount สำหรับแขวนผนังนะครับ บาร์ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น เพจข้อมูลนะครับกสทช.นะครับด้านหลังการออกแบบก็ประมาณนี้เลยนะครับ ครับไปกันต่อครับต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเสียบสาย แล้วก็ลองเปิดทีวีดูกันนะครับ ของที่ให้มาก็จะเป็นคู่มือ1เล่มครับ ก็ ใบรับประกัน Hisense หรือว่าเราจะลงทะเบียนออนไลน์ก็ได้ครับ ตัวนี้รับประกัน3ปีนะครับ แล้วก็ตัวรีโมท เดี๋ยวก็จะใส่ถ่านดูครับ เดี๋ยวเปิดเล่นกันเลย นะฮะ ครั้งแรกก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าทีวีต้องการเวลาในการบูตตัวเองด้วย ตอนนี้จะเป็นรีโมททีวีนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะน่าจะเป็นปุ่ม Play Media นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับ Subtitle แล้วก็เข้า Prime Video เข้า Netflix เข้า YouTube หรือว่าเข้าแอปรวมนะครับ เมนู Play และ Pause กดตัวเลข มิวเสียง ปุ่ม Home เพิ่มเสียงลดเสียง ถือว่าใช้งานง่ายเลยนะครับ เป็นรีโมทแบบ shortcut นะครับ เป็นแบบ รวมเฉพาะปุ่มที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ เลือกตั้งค่าในทีวีแทนครับ ก็เลือกเน็ตนะครับ ตัวนี้รองรับได้ถึง เราเตอร์ที่เป็น 5G 2.4G ก็ได้ครับ แต่เลือก 5G มันจะส่งสัญญาณไวกว่าครับ อันนี้เดี๋ยวจะปิดรหัสครับ ตอนนี้ก็ตั้งค่า ทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่นกัน นะฮะ กดเริ่มสำรวจครับ โอ้รู้สึกว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมย้ายมาจาก Android ไม่แน่ใจว่าเป็น 9 หรือ 10 นะครับ ตอนนี้เป็น Google TV นะครับเวอร์ชันล่าสุดเลย รู้สึกสิ่งที่แตกต่างนะครับ ตัวนี้จะ มี เขาเรียกอะไรนะ UI ที่สวยกว่า แล้วก็มีความลื่น smooth มากกว่านะครับ อันนี้โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คลังข้อมูล
Pain has come and gone. How long before we fall in love? Sorry ถ้าไปทำให้แฟนใครแต่มารู้สึกดีโทษทีคนมันดู
ก็ลองเข้ามาดูใกล้ๆสิ I am soaking wet right now.
This is our destiny.
I want them back.
ครับสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับ จัดได้เลยนะ ต้องบอกว่าเป็นทีวีที่คุ้มค่าจริงๆครับ ราคาประหยัดผมได้มา 7,000 นิดๆเท่านั้น พิกัดอยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับ full review ใหม่นะครับ คลิปต่อไป กดติดตามไปเลยครับ